ครับผมสวัสดีพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ผมมาเยี่ยมคุณพ่อทันสุขแฉล้ม ท่านอายุ 83 ปีแล้วนะครับ ซึ่งผมทราบว่าคุณพ่อทัน เคยบวชแล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อบอนปูชิโต วัดสามราชบำรุงอำเภอปราสาท หลวงพ่อบอนนี่เป็นกี่อาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากนะครับ วันนี้จะมาขออนุญาต คุยกับหลวงพ่อเกี่ยวกับเรื่องประวัติหลวงพ่อบอนได้ไหมครับ
ได้ครับ
หลวงพ่อบอน ท่านเป็นคนที่ไหนอะไร คุณพ่อเล่าให้ฟังเลยครับ
หลวงพ่อบอนปูชิโต ภูมิลำเนา บ้านสกวน ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์ เกิดวันที่ 1 กรกฎาคม 2460 พ่อชื่อ นายนิด นางแปะมีมั่น พี่น้อง9 คน หลวงพ่อบอนเป็นคน ที่ 6 ในกำหนด 9 คน ปี 2480 อุปสมบทที่วัดปราสาทศิลาราม โดยมีพระอธิการตันพระมปัญโย เป็นอุปชาจารย์
หลวงพ่อบอนท่านมีบุคลิกหน้าตายังไง
มีบุคลิกหน้าตารูปดำแดง
ตัวเล็ก
เตี้ยๆ
โอ้
ครับ
ครับผม ท่านดุไหมครับ
ท่านดุก็ไม่ค่อยดุเท่าไหร่หรอกกลางๆครับ
<laughs> การ หลวงพ่อบอนนี่มีวิชาอาคมแล้วก็ส่วนใหญ่จะ ทำวัตถุมงคลประเภทไหนให้กับลูกศิษย์เวลามาหา
คือแบบทำวัตถุแบบ ตะครุฑหรือว่า พวก ได้สายสิญจน์หอยคออะไรนี่แหละ
พวกเสื้อยันมีไหมครับ
เสื้อยันก็มีครับ
อ๋อครับผม ลูก ใกล้ชิด หลวงพ่อบอนแล้วก็มักจะได้วัตถุมงคล ค่อนข้างจะมากกว่าพิเศษกว่าเขา ทราบไหมครับมีใครบ้าง
ทราบครับ ก็มีท่านนายเสนอมูลศาสตร์สมัยเป็น นายอำเภอปราสาท ตอนนั้นแกก็มาหาท่านบ่อย และวิชาอาคมก็แกก็ให้ไป อย่างพวกยันหรือพวกตะครุฑอะไรนี่นะครับ
ครับผม คำสอนที่หลวงพ่อบอนมักจะ พูดกับลูกศิษย์บ่อยๆคืออะไรครับ
ก็คืออยากให้แต่ ลูกวัดในวัดให้ทำแต่ความดี และท่านเป็นคนสมถกรรมฐานในการบำเพ็ญธรรมมาก ในสมัยนั้น
ครับนี่แหละครับ วันนี้ได้มา พูดคุยกับคุณพ่อทันซึ่งก็ พอได้ประวัติโดยคร่าวๆนะครับ ความจริงประวัติของท่านเนี่ยละเอียดและยาวมาก วันนี้ก็ ขอบพระคุณคุณพ่อท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่สละเวลาครับมาเล่าให้ลูกหลานได้ฟัง
ครับ